สวัสดียามเช้าชาวเกษตรทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ เป็นไงบ้างครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมา ไม่ได้โหลดคลิปนานแล้วนะครับ เกษตรจำเป็นตอนนี้ ก็ยังทำชีวิตประจำวันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วันนั้นธรรมดาก็ทำงานเนาะ วันหยุดก็เข้าสวนนะครับ นานเป็นเวลานานมากที่ยังไม่ค่อยได้มีเวลาได้อัปโหลดคลิปนะฮะ บางคนก็คิดว่าเลิกทำสวนไปแล้วนะครับ ยังยังทำอยู่ครับเนี่ยครับมะนาว เดี๋ยวพาชมนะครับ ลูกมะนาวตอนนี้นะครับว่าผลผลิตปีนี้เป็นไงบ้าง เมื่อคืนฝนตกครับ ชุ่มฉ่ำกันเลย วันนี้วันหยุดก็เลยไม่ไม่ต้องรดน้ำอ่ามาดูลูกมะนาวกันครับ นี่เป็นมะนาววัยรุ่นนะครับ อีกสักเดือนหน้าก็จะเริ่มโตได้ที่นะครับ วันนี้ก็ทำการเก็บนะครับ เพราะว่าได้ออเดอร์จากเหมือนเดิมครับ แม่ค้าส้มตำนะครับอ่ะแดดกำลังออก แดดเริ่มออกแล้วนี่ครับ คือลูกเป็นลูกเล็กๆก็ยังทำอยู่วัดประจำวันวันธรรมดาก็ทำงานเนาะวันหยุดก็มาดูแลเข้าสักนิดนะครับมะนาวอายุ เจ็ดแปด ปีนะครับ ก็ยังให้ผลผลิตปีนี้ข่าวว่ามะนาวขาขึ้นก็รอดูนะครับ เจ้าของสวนจริงๆแล้วราคามันไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่าตลาดปลายทางมันไปลายทอดมันก็เลยทำให้ราคาแพงนะครับไปมาทักทายครับเพื่อนๆเกษตรจำเป็นยังอยู่นะครับ คลิปนี้สั้นๆครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยครับ